รายงานผลการดำเนินการตามนโยบาย เก้า จุดเน้น และการบริหารงาน สี่ ฝ่าย ของโรงเรียนบ้านห้วยวังปลา สังกัดสำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขต สอง โรงเรียนบ้านห้วยวังปลา มีบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งหมด สิบเอ็ด คน ได้แก่ หนึ่ง นายยุทธนาอัมวัน ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกุงปาว รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยวังปลา สอง นายแสงสุรีศรีสมร ตำแหน่งครู ปฏิบัติหน้าที่สอนประจำชั้นอนุบาลสอง สาม นางสาวภักพิกุล บุญมา ตำแหน่งครูอัตราจ้าง ปฏิบัติหน้าที่สอนประจำชั้นอนุบาลสาม สี่ นางสุนันทา ถำวาปี ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ห้า นายจดุรงค์จิโน ตำแหน่งครู ปฏิบัติหน้าที่สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง หก นางเอริกาน้อยนิน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เจ็ด นางปิยนุชพลอิน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ แปด นายสรเศรษฐ์ ไร่สวัย ตำแหน่งพนักงานราชการ ปฏิบัติหน้าที่สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เก้า นางอนงนาถ นามโส ตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก สิบ ว่าที่ร้อยตรีธีรพล พลอิน ตำแหน่งครูอัตราจ้าง ปฏิบัติหน้าที่สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สิบเอ็ด นางสาวจีรพันธ์ อาสนะจันทร์ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนจำนวน แปดสิบหก คน การดำเนินการตามนโยบาย เก้า จุดเน้น และการบริหารงาน สี่ ฝ่าย มีดังนี้ จุดเน้นที่หนึ่ง การน้อมนำพระบรมราโชบาย และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้ดำเนินการตามโครงการเศรษฐกิจพอเพียง มีการแต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบ บริหารจัดการสถานศึกษา ที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตร มีการบูรณาการในหน่วยการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิต และดำเนินชีวิตอย่างมีฐานรากทางวัฒนธรรมต่อไป จุดเน้นที่สอง พัฒนาคุณภาพการศึกษาปฐมวัย มีการปรับปรุงหลักสูตร เพื่อพัฒนาผู้เรียน มีการจัดมุมประสบการณ์ บรรยากาศในชั้นเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อให้เด็กได้พัฒนาทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา จุดเน้นที่สาม อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น เพิ่มผลสัมฤทธิ์ ได้ส่งเสริมให้ครูมีการคัดกรองและวิเคราะห์นักเรียนที่มีความบกพร่อง ด้านการอ่าน การเขียน ด้านการคิดคำนวณ ส่งเสริมให้ครูค้นหาวิธีการ นวัตกรรม จัดหาสื่อในการพัฒนาและแก้ปัญหา มีการดำเนินการตามโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก การสอบ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม การสอบ อาร์ ที ของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จุดเน้นที่สี่ หก มิติคุณภาพสู่การปฏิบัติ ได้ดำเนินการดังนี้ มิติที่หนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา จัดให้มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรทุกกลุ่มสาระ หลักสูตรท้องถิ่น มีการประเมินหลักสูตรเมื่อสิ้นปีการศึกษา เพื่อพัฒนาหลักสูตรให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น และนำไปใช้ในปีการศึกษาต่อไป มิติที่สอง การจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูออกแบบการจัดการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง เนื้อหาตรงตามมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด กิจกรรมการเรียนรู้ มีความครอบคลุมในการพัฒนาผู้เรียน ด้านความรู้ ทักษะ กระบวนการ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มิติที่สาม การใช้สื่อ แหล่งเรียนรู้ และเทคโนโลยี ส่งเสริมให้ครูค้นคว้าสื่อนวัตกรรม มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ที่ส่งผลให้นักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างหลากหลาย มิติที่สี่ การวัดและประเมินผล มีการประเมินผลอย่างหลากหลาย ตามสภาพจริง โดยจัดให้ครูสร้างเครื่องมือในการทดสอบประจำหน่วยการเรียนรู้ และทดสอบเมื่อจบแต่ละหน่วย มิติที่ห้า การนิเทศภายใน มีการแต่งตั้งกรรมการนิเทศภายใน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และส่งเสริมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน สู่การยกระดับคุณภาพผู้เรียน มิติที่ หก การวิจัยในชั้นเรียน ส่งเสริมให้ครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ที่นักเรียนไม่ผ่านตัวชี้วัด และส่งเสริมครูให้พัฒนาวิชาชีพ โดยผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี จุดเน้นที่ ห้า ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศ ข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการคัดกรองนักเรียน ดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยการให้นักเรียนทุกคนทำประกันอุบัติเหตุหมู่ ดำเนินการโครงการเยี่ยมบ้าน โครงการแนะแนวการศึกษาต่อนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จัดให้มีการระดมทรัพยากร เพื่อเป็นทุนการศึกษา แก่นักเรียนยากจนแต่เรียนดี มีการมอบทุนการศึกษา แก่นักเรียนยากจนพิเศษ เพื่อส่งเสริมโอกาสทางการศึกษา จุดเน้นที่ หก โรงเรียนคุณภาพของชุมชน โรงเรียนได้ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สะอาด เป็นระเบียบ ปลอดภัย ทั้งในและนอกห้องเรียน จัดบรรยากาศในชั้นเรียน เอื้อต่อการเรียนรู้ จุดเน้นที่ เจ็ด การประกันคุณภาพการศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษา และจัดทำรายงานการประเมินตนเองประจำปี เอส เอ อาร์ ของสถานศึกษา ทุกปีการศึกษา จุดเน้นที่ แปด เขตสุจริต โรงเรียนสุจริต ได้ดำเนินโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมนักเรียนให้มีทักษะการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ จุดเน้นที่ เก้า การพัฒนาครูสู่ความเป็นครูมืออาชีพ ส่งเสริมให้ครู ผู้บริหาร มีการจัดทำแผนพัฒนาตนเองรายบุคคล ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมและร่วมกิจกรรมชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาตนเองและคุณภาพทางการศึกษา มุ่งสู่ครูมืออาชีพต่อไป ในการบริหารงานสี่ฝ่าย มีการกำหนดนโยบายที่ชัดเจนในการบริหารสถานศึกษา มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ แผนงบประมาณในการพัฒนาสถานศึกษา โดยใช้หลักการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกคน ภาคีเครือข่าย และชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ส่งเสริมด้านวิชาการให้นักเรียนได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ บริหารงานงบประมาณด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้ ระดมทรัพยากรจากชุมชนมาพัฒนาสถานศึกษาให้สวยงาม น่าอยู่ บุคลากรให้เป็นครูที่ได้มาตรฐานและมืออาชีพ